ค่ะ เกดก็สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 พฤศจิกายนแล้วเนาะค่ะเนาะ เกดก็สิตามแนวทางนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะ ว่าเลขวิ่งของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ได้มาตัวใดนะคะ บางคนก็ได้โชคได้หมานกับน้องสาวอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ เฮาก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าแนวทางนะคะ ที่เกดได้เอามานำเสนอนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ นี่ละค่ะ เพิ่นให้มา 6 นะคะ แต่ว่ากลับหัวเอา 9 นะคะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันได้ช้างเนาะค่ะเนาะ คันเกดจำบ่ผิดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะคะ เฮาก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ
ค่ะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าแนวทางนะคะ ของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ให้มาตัวใดนะคะ งวดนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเพิ่นให้มานะคะ 6 เนาะค่ะ ให้ 6 แต่ว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันนะคะเนาะ กันไว้นะคะ เป็นงวดที่ 5 นะคะ เพิ่นก็ว่าหลุดอยู่เด้อค่ะ ค่ะ บ่ได้ว่าเข้านะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ 5 ก็หลุดนะคะ งวดที่ 6 นี่นะคะ จะเข้าจะหลุด เฮาก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขวิ่งนะคะ ของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ งวดนี้นะคะ น้องสาวเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีนะคะท่านผู้ชม ฝันดีนะคะ เพิ่นก็ซื้อเลขไว้แล้วนะคะ วิ่งไว้แล้วนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ เพราะว่าเพิ่นเล่นเงินล้านนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็เล่นแค่เงินพันเงินหมื่นนะคะเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางนะคะ จากน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ที่ให้มานะคะ วิ่งบนแค่นั้นนะคะ มีแต่บนนะคะ บ่เป็นล่างนะคะ คันออกล่างก็คือว่าหลุดทันทีนะคะ แนวทางค่ะ โอ้ ไปไสเนาะแม่บรรทัดค่ะ เดี๋ยวเกดจะมาเขียนตัวใหญ่นะคะ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เห็นกันชัดๆ กันเลยนะคะเนาะ นะคะ ให้มางวดนี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สอบถามก่อนเข้ามานะคะ แนวทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ แนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ต่างคนต่างยากนะคะ คุณพ่อโทรมาเกดก็บ่ได้รับนะคะ เกดโทรไปคุณพ่อก็บ่ได้รับนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณพ่อเพิ่นยากอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังใดมื้อนี้นะคะ เกดก็สิโทรตามอีกรอบเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 25 แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวสิหาจับจองลอตเตอรี่บ่ทันเนาะค่ะ ค่ะ วิ่งบนนะคะ เกดเขียนให้ วิ่งบน หาตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ให้หานะคะ ส่วนมากนะคะ สังเกตได้นะคะเนาะสังเกตเลขของน้องสาวออสเตรเลียนี่ จะ เป็นหลักหน่วยนะคะ ชอบเป็นหลักหน่วยนะคะ คันถือว่างวดที่ผ่านมา8 9นะคะอันนี้ก็เป็น หลักหน่วยนะคะหลักหน่วย บนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เน้นนะเด้อ เพิ่นได้จับคู่ให้นะคะ ส่วนโตนะคะเพิ่นจับคู่ให้มาแล้วนะคะ จับคู่ให้นะคะ เขียน53ตัวเดียวนะคะ ให้53ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขส่วนตัวนะคะ เลขมักส่วนตัวนะคะ ท่านใดมักนำนะคะกะ หาซื้อไว้เลยนะคะ ตัวละ10 บาท 20 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ53ค่ะ เอา เกดเขียนผิดแล้วเด้อวันนี้ เลขเพื่อนนะคะ จะเป็น25นะคะ เดี๋ยวเกดขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้อ่ะได้เขียนลงแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะ53นะคะ แต่ว่าเลขของน้องสาวชอบนะคะ เกดเขียนลงผิดนะคะ ชอบ25นะคะ เนี่ยค่ะ เลขของน้องสาวนะคะ แต่ว่าข้างบนนี่นะคะ เกดเขียนผิดนะคะ เกดขอโทษขออภัยหลายๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นให้มานะชอบส่วนตัวนะคะ เด็ดได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นเล่น เน้นที่เลขวิ่งนะคะ ท่านใด มักนะคะ วิ่งนะคะเซียนวิ่งนะคะ กะอย่าพลาดนะคะเนาะนะคะเพิ่นให้มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วิ่ง5จับคู่25ตัวเดียวนะคะ อันนี้เขียนผิดนะคะ อันนี้ผิดนะคะ วันที่1 ธันวา 65นะคะมื้อนี้เป็นวันที่25แล้วเด้อค่ะ ปล่อย25นะคะ เพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันหลุดนะคะ เพิ่นก็ย้านพ่อแม่พี่น้องนะคะ เสียเงินนำนะคะ แต่ว่าก็สอบถามกันเข้ามาหลายนะคะ เลขวิ่งเงินล้านจากออสเตรเลียนะคะ เกดเลยเอามาลงให้นะคะ ก็ลองเอาไปไว้ทะแนมเบิ่งนะคะ ว่างวดวันที่1ธันวานี้นะคะ แนวทางนะคะ ของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ จะเข้าบ่นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ เล่นบ่ต้องเล่นหลายนะคะ เล่นผู้ละ10 บาท 20 บาทนะคะ เอาไว้ทะแนมเบิ่งนะคะคันเข้ากับสำนักอื่นๆนะคะ ก็เอาไปไว้ทะแนมเบิ่งแล้วก็เลข เพิ่นให้มาแล้วนะคะหาตัวเดียวนะคะ เอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะเนาะ ท่านใดชอบนะคะ เลขหลักหน่วยหลักสิบตัวใดนะคะ เอาไปจับใส่กันได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะ จากน้องสาวนะคะ เกดก็ขอขอบใจนะคะน้องสาวนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะให้ทางช่องมานะคะ ฝากแฟนคลับนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยงวดวันที่1ธันวาคม พศ 2565 นะคะ ขอให้โชคหมานกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ